ยาวนิดนึงค่ะกราบนมัสการครับหลวงตาขออนุญาตถามครับผมนั่งทำสมาธิดูลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธแนบไปกับลมหายใจพยายามรู้อยู่กับลมสักพักคำภาวนาหายไปรู้อยู่แค่ลมหายใจพอคิดอะไรก็รู้แล้วดึงกลับมาดูลมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสักระยะจนจุดหนึ่งเกิดเวทนาทางกายก็เห็นพยายามอดทนต่อไปจนจิตเกิดคิดว่าเราควรเปลี่ยนอิริยาบถเป็นการนอนภาวนาแทนจะทรมานตัวเองไปทำไมแต่ก็คิดอีกว่าเราควรจะอดทนต่อเวทนาที่เกิดขึ้นต่อไปผมควรทำอย่างไรครับ
โอ้หลวงตา อ่า <coughs> เอาความเหมาะสมสำหรับหลวงตานะ หลวงตานอน นะนอนเลย นะ นอน นอนเพราะว่านอนตอนนั้นเราจะไม่มีกำลังที่จะรักษาเวทนาทางกายได้ พอนอนไปเรานอนดูลมไปดูลมไปจนเมื่อหนึ่งเมื่อใด ลมหายใจกับสติมันบวกกัน จนมีกำลัง ทีนี้ร่างกายเราจะรู้สึกชา เราจะนั่งได้ทั้งวันทั้งคืนเลย โดยไม่มีเวทนา ตอนนั้นอยากไม่อยากลุกด้วยซ้ำไม่จะอยากนั่ง ลองดูนะไม่เชื่อ ฝึกเนี่ยลมหายใจเข้าเข้าออกแค่นี้นอนดูหลับไปก็ช่างมันตื่นขึ้นมาก็ดูต่อ ก่อนจะลุกเนี่ยดูลมก่อน รีบกลับมาสู่ลมเลยตื่นใหม่ๆนะ จะเราจะทำให้เราพัฒนาเร็วขึ้นมาก นะ หลวงตาเมื่อก่อนเนี่ยนั่งได้ไม่เกินยี่สิบนาที อย่างมากเลยปวดขาเลย หลวงตาก็เลยนอน เมื่อก่อนฝืนนะ ฝืนแบบเอาจนนะจริงๆ แต่ว่าพอพอหลวงตามาใช้อานาปานสติหลวงตากลับไม่ฝืน อ่าจนจนวันหนึ่ง พอมันมีกำลังแล้ว มันกลับมานั่งเอง